จับปูดำขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ย เลยนอนเป จะโอละเฮนอนเปหลับไป จับปูดำก่อนดิ เมื่อกี้ยังทำอยู่เลย อ่ะน้องทำเอง จับปูดำเร็ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอคะ สวัสดีค่ะใหม่สวยๆเร็ว แม่สอนนะลูก สวัสดีค่ะเร็ว เร็ว สวัสดีค่ะ จับปูดำอยู่ จับปูดำอยู่ โอ้โห ปิดซ้ายขวา สวัสดีค่ะ เร็วลูก น้องคนเก่ง มือไม้อ่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังไงมาตา อ๋อ จับปูดำอยู่ไม่ว่างสวัสดี โอ้โห โอ้โห สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดิ อ๋อ จับปูดำเหรอลูกเหรอ อ๋อ จับปูดำตอนจะตี 1เนี่ยนะลูกอ่ะ จับปูดำ ขยำปูนา จับปูมาคว้าปูทะเล สนุกจริงเอ่ย ฉันเลยนอนเป จะโอละเฮนอนเปหลับไป สวัสดีค่ะก่อนเร็วไปแล้ว เร็ว สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ แม่สอนยังไงลูก แม่สอนยังไงคะ บายบายก็ได้ บายบาย บายบาย สวัสดีค่ะดีๆ สวัสดีค่ะ อ้าว น้อง สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ โห เก่งที่สุดเลย ไปนอน อ่ะไปเลยไปอึ๊บ เดี๋ยวแม่เอาหมอนออกให้ตอนเช้า ตอนนี้นอนก่อนนะคะอ้วน อ้วนจ๋า อ้วนจ๋า8 โลแล้วจะอ้วนเนี่ย <coughs> บ๊ายบาย โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิ้นซ้ายขวาดิ้นซ้ายขวา ซ้ายขวาโอ้ดิ้นดิ้นอ่ะดิ้นไป ซ้ายขวาเนี่ย แหกไปไหนนะ ไม่เอาก่อนไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวสิทำเป็นป่ะนี่ถุงเท้าหลุด เดี๋ยวก็กัดเลย ซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหโอ้โหอ้วนอ้วน อ้วนอ้วนโอ้โหอย่างกับลูกขนุน